ขอให้ได้เงินมาบ้านยี่สิบสามสิบจะดีใจเลย มาเด้อ กินน้ำกัน กินแบบลูกทุ่ง
อร่อยไหมคะ
ตัวอร่อยหลาย
ต่อบุญกับพระในบ้านค่ะ
นกข้าวครับ
คุณยายบอกว่าอยากให้แม่กินอะไร
อืม
ตอนแม่ยังหายใจก็ ซื้อมาให้กินเลย พอตายแล้วไปเคาะโลงก็ไม่ได้กินหรอกแม่บอก
<laughs> ถูกต้อง
อย่าลืมต่อบุญพระในบ้านนะคะ
อืม อืม